เฮือนพ่อครูคำนวณแม่ครูศรีแก้วพิชัยยา ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ เป็นเฮือนหลังประวัติศาสตร์สำคัญครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับ ได้ปะกับแม่ครูศรีแก้ว ท่านมีอายุยืนยาวถึงร้อยสองปีครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาเช้าครับ ท่านออกมาชมอากาศนะครับแม่ครู สวัสดีแม่ครูครับ ครับแม่ครูเคยสอนที่โรงเรียนหัวเวียงแล้วก็
เจ้า
โรงเรียนที่ห้วยเมงตัวเนาะ
เจ้า
ครับผม ยินดีเนาะมันลูกศิษย์เห็นแม่ครูคงจะปิติยินดีกับขนาดเลยนะครับ
เจ้า
ครูครับเคยสอนที่ไหนบ้างครับ
อืมห้วยเม็ง แล้วก็มาหัวเวียง
ครับผม อ๋อครับผม พอลูกหลานลูกศิษย์อย่างใดห้องครับวันนี้ อายุยืนยาวอย่างแม่ครูเนี่ย <laughs> ร้อยสองปีแล้วเนาะ
เจ้า
พ่อครูเป็นข้าราชการครูก็เลยได้พบเห็นในสถานที่ต่างๆเนาะและก็เป็นผู้ที่ออกแบบอาคารหลังนี้มาเราจะเห็นว่าโถงบริเวณนี้เป็นส่วนที่รับแขกครับก็จะเป็นมีลักษณะที่มีความโออามาเยือนครับครับและที่สำคัญบริเวณนี้ก็เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับบริเวณระเบียงเป็นที่พักผ่อนแล้วครับเพื่อจะได้เป็นจุดตรงนี้ครับมันจะตรงบริเวณตรงประตูทางเข้าครับ จึงเป็นเรื่องที่แปลกใจครับ ผู้คนผ่านไปมาก็จะเห็นเฮือนหลังนี้ โดดเด่นเป็นสง่าส่วนด้านหน้าที่เป็นส่วนที่พ่อแม่นอนนะครับ และก่อนเนี่ยก็จะมีส่วนที่จะเป็นโครงประตูเข้าไปที่ถูกปรับมาจากเมื่อก่อนมาเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นห้องพระและถัดไปเป็นห้องนอนแถมสองห้องนอนนะครับที่อยู่ตรงข้ามกันครับผม ก็อย่างที่บอกครับช่างที่นี่ฝีมือดีทำลงมานี่คือส่วนของห้องพระนะครับ ครับแสนหลวงคัตติยะสิทธิสมบัติเป็นต้นสายของบรรพบุรุษของแม่ครูศรีแก้วครับ แม่ครูศรีแก้วในวัยสาวนะครับ ปัจจุบันแม่ครูศรีแก้วอายุยืนถึงร้อยสองปีครับในปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีอายุยืนในชุมชนแห่งนี้เลยครับ ด้านหลังก็แสดงถึงส่วนที่เป็นห้องเก็บของ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงบริเวณครัวครับ ก็ตีไม้ระแนงกับเป็นรูปแบบของอาคารในฐานะของลูกคนหนึ่งเหรอครับ
เจ้า
ในฐานะลูกคนหนึ่งนี่รู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ถือว่าเป็นผลงานเนาะเป็นสิ่งทุกอย่างที่พ่อทำให้กับลูกๆในฐานะของเงินหลังหนึ่งนะครับ
เจ้า เจ้า
แม่ครูรู้สึกใดครับ
ก็ ถือว่าอันเราก็ภูมิใจที่เปิ้น เอ่อ มุมานะสร้าง
อืม
บ้านคือมีอันที่อยู่อาศัยที่ก็โอเคสำหรับคนยุคนั้นแล้วเนาะ แล้วก็
อืม
เปิ้นก็ดูแลดีอะค่ะ หมายถึงว่า
อืม
เอ่ พยายามทำให้มันแบบ บ้านหลังนี้เป็นตีแบบจะอะไรเดียว <laughs> ประมาณเหมือนกับ
อืม
เอ่อ เป็นบ้านที่ดูมีฐานะมีอันสมฐานะสำหรับอันคนในภูมิในในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ อ่า แบบ แต่เวลาที่อันคือเราเรามองจากที่ว่า เวลาเปิ้นมาเนาะเปิ้นก็จะพอบ้านหลังนี้กันเนี่ยค่ะ
อืมอืม ครับอืม
แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วถนนบนถนนสายกลางเนี่ย มันจะเป็นร้านค้าไปหมดแล้วเองนะแต่ก็โอเคเราก็ยังมีบ้านหลังนี้ที่คนได้ชื่นชมสำหรับคนทั่วไปที่อยู่ในท้องถิ่น